สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์เนาะ เรากำลังจะ ไปไหนอ่ะ แม่มึง
ตลาดโก้งโค้ง
เอาตลาดโก้งโค้งอ่ะ กำลังออกออกจากหมู่บ้านนะครับ ถนนมันแตกๆหน่อยๆนะถนนหมู่บ้าน เรา ตอนนี้กี่โมงอ่ะบ่ายสองบ่ายสองกว่าๆนะครับ กำลังมุ่งหน้าไปตลาดโก้งโค้ง ก็ออกจากหน้าหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวไปถึงโก้งโค้งเรามาดูอีกทีนะ แล้วเดี๋ยวอาจจะถ่ายในช่วงถนนให้ให้ดูด้วยนะครับว่า ถ้าสายในเนี่ยตรงเนี้ยหน้าหมู่บ้านเนี่ยมันก็จะเป็นถนนสายในก็เรียกนะ มันจะเรียบจากมันจะมาจากนู้นเลยจากอยุธยาเลย ซึ่ง ตอนนี้เรากำลังจะออกถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยทางเนี้ยนะครับเลี้ยวขวาเนี่ยก็จะเข้าอยุธยา อ่าเลี้ยวซ้ายเนี่ย
เออรถมาแล้ว
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายก็จะไปบางไทร
ที่
เราออกมาจาก
ค่ะ
หน้าหมู่บ้านแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเป็นถนน
ใช่พี่แอม
ถนนบางปะอินบางไทรนะที่เขาเรียกนะ เป็นสายในเรียกกันว่าสายในนั่นแหละ ครับก็ถนนก็กว้างนะเมื่อก่อนถนนสองเลนเองสมัยมาอยู่แรกๆนะครับ ตั้งแต่ปีสามแปดมาอยู่ ก็เดี๋ยวนี้ก็เจริญขึ้นมีอาคารพาณิชย์สมัยก่อนนี่ไม่มีสองข้างเนี่ย ก็จะมีหน่อยๆหย่อมนี้นะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะผ่านนะสะพานในจุด ที่เป็นจุดก่อสร้างของรถไฟฟ้าความเร็วสูงอยู่ทางด้านนี้เห็นไหมครับ ความเร็วสูงบางปะอินโคราชใช่ไหม กำลังก่อสร้างกันนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูอีกที นะครับเดี๋ยวพอใกล้ใกล้ถึงโก้งโค้งเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีเนาะครับ แยกไฟแดงนี้นะครับเพราะถ้าเราเลี้ยวซ้ายเนี่ยนะ เลี้ยวไปทางซ้ายมันก็จะ ไปพระราชวังบางปะอินได้ นะครับเดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูทางขวามือเห็นไหมครับหลังคาแดงๆนี่สถานีรถไฟบางปะอิน นะครับ ก็แนวนี้แนวนี้รถไฟฟ้าความเร็วสูงเนี่ยมันก็จะวิ่งแต่ว่า ถ้าเรามองเห็นรางเนี่ยมันจะอยู่ทางด้านนู้นฝั่งฝั่งนู้นนะครับมันจะไม่อยู่ฝั่งนี้ เพราะถ้าสร้างฝั่งนี้เนี่ยมันจะชนกับ สถานีรถไฟฟ้าบางปะเออสถานีรถไฟบางปะอิน นะครับ ถนนที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับเห็นถนนที่เห็นเนี่ยนะ นอกจากมันจะเป็นถนนแล้วเนี่ย มันยังทำหน้าที่เป็นคันกั้นน้ำนะครับเพราะว่าถ้าด้านด้านซ้ายมือเนี่ย อีกนิดเดียวก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา เห็นว่าตรง กลางถนนเนี่ยเขาจะทำ barrier ที่ค่อนข้างสูงไว้ นะครับอย่างน้อยเนี่ยนะครับถนนเนี่ยสูงกว่าแม่น้ำเนี่ยเกือบเกือบ สองเมตรนะเกือบเกือบเมตรกว่านั่นแหละมาบวกกับ barrier ตรงกลางนี้แล้วด้วยเนี่ยมันจะทำสามารถที่จะกันน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยา จากระดับน้ำทั่วไปที่ขึ้นมาประมาณ สามถึงสี่ เมตรได้นะครับแต่ไม่เหลือ ห้าสี่ นี่ท่วมหมด นะครับ สังเกตไหม barrier มันจะเป็น คันดินเก่าคันเป็น barrier คอนกรีตนะครับ มันจะโค้งนะครับเส้นนี้จะโค้งมากเดี๋ยวโค้งไปตาม สภาพบริบทของแม่น้ำเจ้าพระยาที่มันโค้งไปโค้งมา แล้วก็จะมีชุมชน เส้นนี้วัดเยอะครับ อยุธยาขึ้นชื่ออยู่แล้ว คือถ้าคิดอยากนะครับคนที่ตั้งใจอยากจะทำบุญ ทำบุญเก้าวัด ไม่จำเป็นต้องไปถึงอยุธยานะวิแค่วิ่งเส้นเลาะ เลียบแม่น้ำเนี่ยคือสายในเนี่ยนะอยุธยาสายในเนี่ย ก็เกินแล้วครับเพราะวัดเยอะ
สายในไหนสายในภาชีสายใน เอ่อ บางบานผักไห่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่ได้บอกว่าสายในบางปะอินเลย
เราก็บอกตั้งแต่หัวคลิปไงต้นคลิปไง ปีนอยุธยาสายใน บางช่วงเนี่ยมันก็จะมองเห็นแม่น้ำเลยนะเพราะว่ามันจะเลียบมากใกล้มาก แล้วก็อีก เส้นนี้มันจะผ่านจุดหนึ่งที่ เชื่อว่าทุกคนจะเคยได้ยินนะตลาดโก้งโค้งนะเป็นตลาดที่ มันก็แนวออก วินเทจนะครับแนวโบราณ มีอาหารแบบขนมหรืออาหารพวกสินค้าอะไรต่างๆที่ ออกแนวไทยๆขนมที่เป็นขนมของไทยอ่ะนะอาจจะเป็นขนมภาคกลางมากภาค บางทีก็เป็นของฝากหลายๆภาคมาบางร้านนะแต่ แต่คนนิยมนิยมมากครับ ชาวบ้านก็จะมากันเยอะ นักท่องเที่ยวมากันเยอะ โดยเฉพาะอาทิตย์นี้หยุดสามวันเนี่ย เข้าใจว่าน่าจะเยอะ ถ้าลองดูทางซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวกล้องก็จะแพนให้เห็นซ้ายมือเนี่ยนะ ปีนี้ก็ท่วมนะ น้ำมันขึ้นสูง คือขอให้น้ำเยอะเถอะยังไงก็ แถวนี้มันก็คือ มันเป็นแหล่งรับน้ำอยู่แล้ว ฝนดีฝนเยอะเนี่ยทางด้านซ้ายมือเนี่ยยังไงก็ท่วมนะครับเพราะว่ามันติดแม่น้ำ แม่น้ำที่เนี่ยมันจะไม่มีคันกั้นน้ำเวลาน้ำเอ่อในน้ำมากมามากเนี่ยระดับน้ำสูงเนี่ยมันก็จะมาทันที แต่ว่าถนนเนี่ยก็จะเป็นกันไม่ให้น้ำหลากเข้าไปฝั่งฝั่งขวามือ หลุดโค้งนี้แล้วก็จะถึงแล้วนะครับตลาดโก้งโค้ง เริ่มจะเห็น เริ่มมีรถบัสจอดกันเยอะแยะนะครับ มันก็ โควิดไปหลายปีนะ แต่พอปีนี้เนี่ยมันมันเริ่มซาแล้วก็เรื่องโควิดเริ่มจะเบาบาง คนก็จะเริ่มมากันเยอะนะครับ นี่ทีนี้เราต้องสำคัญเราต้องหาที่จอดรถแล้ว
อืมไปทางนู้น ข้างในอะที่เดินออกมาตรงร้านค้า
นอกจากไอ้ข้างหน้านี่นะสองฝั่งเนี่ยจอดได้ มันก็จะมีด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นลานจอดรถซึ่งเขาทำเป็นลานดินกว้างอยู่ แต่ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะเต็มไหม เดี๋ยวมาลุ้นมาลุ้นกันดูนะครับ ถ้าเต็มเราก็ต้องออกวนหาที่ให้ได้ แต่สำคัญเข้าใจว่าอากาศน่าจะ ร้อนสักหน่อย โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มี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  ไม่เต็มดี ก็ นี่นะครับลานจอดรถ โอเคเดี๋ยวล็อกรถก่อนนะครับ นี่ก็ถ้าเราจากจอดรถเนี่ยถ้าเราเดินจากที่จอดรถนะครับ มันก็จะมีทางเดินให้นะ เราก็เดินตามทางเดินนี้นะครับ โอ้ เดี๋ยวนะครับ ลืมหน้ากาก ต้องกลับไปเอาหน้ากากก่อน เดี๋ยว เขายังฮิตกันอยู่หน้ากาก
มันนะ มันด้วยค่ะ
เอามากี่กี่อันดี
เอามันกล่องนึง
อันนี้เอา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 ถั่วเนาะ
อืม เห็ดเห็ด
โอ้ยงามจัง เห็ดยายพอดีเขาฝาก อันนี้พริกที่บ้าน
ขนมชิมได้นะคะ ขนมไทยโบราณจ้า ไม่หวานเยอะนะคะ เขาไม่ได้เขาไม่กันจ้ามังคุดจ้าเขาไม่ได้เขาไม่กันจ้ามังคุดจ้า ขอบคุณค่ะ ลาอ้านสุกจ้า นะคะ ขนมชิมก่อนได้นะคะ
ใช่ใช่
ก็เป็นคลิปที่ ตลาดโก้งโค้งแบบสั้นๆนะครับก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ อย่าลืมครับกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับ